สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยโบวี่อยากจะบอกต่อค่ะสำหรับ Product นะคะที่เน้นเป็นเกราะป้องกันนะคะให้กับเส้นผมของเรานี่เองนะคะ ซึ่งเนี่ยโบวี่นะคะเป็นคนที่ต้องบอกก่อนนะคะว่าอยากจะทำทุกวันนะคะให้ดีที่สุด อยากจะทำให้ทุกวันของเรานั้นนะคะ รู้สึกว่าผมของเราสลวยสวยเก๋ แต่แน่นอนนะคะโบวี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เวลาไปพบปะลูกค้าเนี่ยอยากจะมั่นใจทุกครั้งนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยนะคะโอ้โหทำลายเส้นผมของเรามาเยอะมาก ไม่ว่าจะหนีบจะดัดจะไดนะคะ หรือว่าจะทำสีผมเอ่ยแต่นะคะแน่นอนล่ะโบวี่ก็ต้องมี Product ดีๆนะคะ ที่ตอกย้ำนะคะสำหรับการตอบโจทย์ให้กับเส้นผมของเรานี่เอง นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะนี่เลยนะคะสำหรับตัว HBalanzeSerum นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกรอบป้องกันให้กับผมของโบวี่ได้ดีมากโบวี่เป็นคนที่ต้องหนีบผมเกือบทุกวันนะคะ แล้วก็ทำลายเส้นผมมาเยอะมากพอสมควร แต่ตัวนี้นะคะด้านในเนี่ยเขาจะเป็นตัวเซรั่มแบบนี้นะคะเขาจะช่วยฟื้นฟูนะคะให้กับเส้นผมของโบวี่ได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นเกราะป้องกันนะคะ ให้หนังศีรษะของเรานั้นสมบูรณ์ขึ้น ซึ่งแน่นอนนะคะ วันนี้เนี่ยอยากจะบอกต่อนะคะ ให้กับทุกคนได้ดูกันเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะคะที่อยากจะแนะนำเพราะว่าผมของโบวี่ตอนนี้นะคะ สุขภาพดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ฟื้นฟูได้ดีมาก เกราะป้องกันให้กับหนังศีรษะของเราได้ดีมาก แล้วบอกกันนิดนึงนะคะว่าหลายๆคนต้องทักเลยค่ะว่าผมของเราสวยมาก แล้วก็เรามั่นใจมากยิ่งขึ้น ทุกครั้งที่เวลาเราไปพบปะลูกค้า และเราก็มั่นใจยิ่งขึ้นนะคะ ที่เวลาเราออกไปทำธุระส่วนตัวหรือว่าไปออกมาทำภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยผมของเราเนี่ยก็ไม่แตกปลาย ไม่พันกัน แล้วก็ไม่ยุ่งเหยิงในตลอดทุกๆวันด้วยค่ะ พูดถึงขนาดนี้แล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะต้องมาทดลองให้ดูเลยนะคะว่าใช้ยังไงแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ซึ่งนะคะบอกไปแล้วนะคะว่าเขาช่วยฟื้นฟูรากผมของเรานะคะเป็นเกราะป้องกันนะคะ ให้กับเส้นผมของเราได้ดี ที่สำคัญนะคะยังทำให้ เกิดรากผมใหม่ๆนะคะแล้วก็เป็นไรผมใหม่ๆที่เราจะสังเกตได้เลยนะคะ จากบริเวณด้านข้างขมับของเราได้ดีขึ้น วันนี้นะคะมาทดลองให้ดูกันเลยนะคะว่าโบวี่ใช้จริงนะคะ นี่เวลาที่เราใช้เราก็เปิดฝาออกนะคะแล้วก็บีบตัวเนื้อเซรั่มจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็หยดลงไปได้เลยค่ะ กลิ่นนะคะจะเป็นกลิ่นที่หอมละมุนมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้ลองทดลองดูนะคะ แล้วก็ลองดูประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะคะ ที่โบวี่อยากจะแนะนำดูรับรองดูเลยนะคะว่าคุณจะหลงรักอย่างแน่นอนเลยนะคะ ตัว HBalanzeSerum นะคะ ที่จะช่วยเป็นเกราะป้องกันให้กับหนังศีรษะของคุณได้ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ให้คุณได้มั่นใจสะบัดผมนะคะ แบบไม่แคร์ใครแน่นอนนะคะ วันนี้ทดลองกันด้วยให้ดูแล้วนะคะ ลองไปจัดกันดูได้แล้วนะคะ วันนี้โบวี่ลากันไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ